สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะนะคะ ตุ่นมาแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สวนค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศนี่สวยไหมสวยไหมน้องจุลาพรสวัสดีค่ะ สวัสดีกมลเนตรสวัสดีคุณ คุณพีพิชาโอ้โหนะคะวันนี้นะคะนี่ วันนี้เรารีบมาก่อนนะคะ เพราะนะคะต้องไปส่งออเดอร์ <laughs> นะคะวันนี้นะคะออเดอร์ปังมากๆทุกคนนะคะ รักรักทำไมเดี๋ยวทิ้งขยะก่อน เออดูว่าเราจะไปทิ้งตรงที่เขาไว้ขวดดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนเลยพาเที่ยวพาเที่ยวไปค่ะทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่สวนธนค่ะ มีความสุขมากเลยนะคะที่นะคะ อากาศก็แสนดีนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง สวยที่สุดขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะกมลเน่สวัสดีค่ะพี่ปูแสนสวยนี่เดี๋ยวให้ดู ต้นนี้นะคะ ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ดอกสวยมากทุกคน สวัสดีค่ะนะคะ คุณวริศรานี่ทุกคนสวยไหม ทุกคนสวยมากดอกอะไรคะใครทราบใครทราบรีบบอกด่วนเลยค่ะทุกคนใครทราบรีบบอกด่วนเลยตุ่นรู้ว่าทุกคนนะคะคิดถึงตุ่นมากเลยใช่ไหม <laughs> ตุ่นก็คิดถึงทุกคนมากเช่นกันนะคะนี่นะคะพามาชมบรรยากาศสวัสดีค่ะคุณมิลินทินธิดาโอ้โหหายไปนานเลยคิดถึงมากจ้าธรรมชาติร่มรื่นใช่ค่ะเนี่ยมีความสุขมากเลยนะคะ เออไม่รู้ว่า ชีวิตมันทำบุญด้วยอะไรอ่ะมันแบบว่ามันได้มาเสพแบบนี้เสพบรรยากาศดีๆแบบนี้ทุกคน โคตร happy เลย ได้อยู่กับตัวเอง จึงจะบอกว่าทุกคนอย่าลืมนั่งสมาธินะนี่แหละคือสิ่งที่ตุ่นอะ ได้มากๆเลย คนดูนะคะนี่นะคะ เออเฮ้อเฮ้อบรรยากาศช่างแสนดีอันนี้คือต้องรีบกลับนะตอนแรกอะว่าจะไลฟ์ตรงนี้นะคะเยอะๆเลยนะคะแต่ปรากฏว่าอยากจะให้เทคนิคอยากจะให้แบบว่าโหหลายๆอย่างเลยนะแต่พอดีน้องอะเออเขาลูกค้า <laughs> ทีมงานต้องการครีมฝ้ามากๆ <laughs> ต้องรีบไปแล้วก็เลยรีบเอามาบรรยากาศมาให้ดูมาให้ชมอ่ะโอ้ดีนะคะ <laughs> นี่ทุกคน โอ้โห สิบบาท เดี๋ยวบอก ได้ค่ะ สิบบาท ได้ให้ยี่สิบเลย เอาเปล่า ให้ยี่สิบเลยค่ะพี่ปู เออ นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมี อ่า มุมนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบว่าพวกเวท พวกยกเวท นี่นะคะ มีเครื่องมืออุปกรณ์นะคะ ใครจะเล่นกล้าม ใครจะแบบว่าเล่นหน้าท้องนะคะ เขาก็มีนะคะ นี่ อ่ะ บรรยากาศร่มรื่นมาก ทุกทีตุ่นก็จะมาตอนเช้าใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เรามาตอนเย็นนะ <laughs> เนื่องจากตอนเช้ามันฝนตกใช่ไหม ทุกคนเวียนหัวหรือเปล่านะ มันหงุดมันไอ้นี่หรือเปล่าคะ นี่แล้วก็มีปิงปองด้วย น้องให้ดูปิงปอง ปึ๊บ นี่นะคะ มีเล่นปิงปองด้วยค่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวน้องจะพาไปดูนะคะ มันมีที่ที่แบบว่าเขาให้ทิ้งขวดน้ำแบบนี้ ฮามากเลยทุกคน อุตส่าห์นั่งแบบว่าติดขนตาอย่างสวยงามนะคะ ปรากฏว่าต้องแบบว่า <laughs> เดินทางด่วนนะคะ ลูกค้ามานี่ นี่แต่ผมจะให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบว่า นี่นะคะ ที่เขานะคะ สามารถเอาไปรีไซเคิลได้นะคะ แล้วก็มาหย่อนตรงนี้ นี่ อ่า ทำดีให้เห็นเลย <laughs> ไม่ได้สร้างภาพนะคะ ไม่ได้สร้างภาพอะไรเลยนะคะ แค่ แค่แบบว่าเลือกที่ทิ้งเท่านั้นเอง อืม ไปค่ะทุกคน ไป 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 อืม เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมนิดนึง นี่ไหมคะ เขาวิ่งกันสนุกสนาน <laughs> น่าจะเวียนหัว <laughs> น่าจะเวียนหัวกันใช่ไหมคะ นี่ถึงก็จะมาแบบว่าโห นี่ นี่ก็ดอกไม้สวยนี่ ฟืบ นี่สวยไหมเอ่ย สวยเนาะ นี่ สวยมากเลย <laughs> หามากเลยอ่ะ อยากจะมาแบ่งปันกลายเป็นแบบว่าพาชมวิวซะงั้น เออ นะคะ วันนี้จะเมาส์นิดนึงนะคะ ก็คือว่า ทุกคนนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเมาส์ว่าวันนี้นะคะ ก็ ได้ไปพบกับไลฟ์ไลฟ์หนึ่งนะ ของน้องคนหนึ่งที่ชื่อพลอยไพลินนะคะ ดีมากทุกคน คือแบบว่าเขาอะพูดถึงว่าเรื่องว่าเขาอะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาอะที่มีชีวิตดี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 อะชีวิตดั่งใจที่เขานึกเลยนะ แค่เขาบอกว่าแค่เขาอะมีความสุข แค่เขามีความสุขเลยทุกคน แค่มีความสุขแล้วตุ่นก็ไม่เชื่อ ลอง <laughs> ไม่เชื่อมีการท้าทายนะนี่นะคะ เข้ามาในอุโมงค์นะคะ <laughs> สุขนะคะ มีลงทะเบียนสื่อมวลชนด้วยนะคะ เออนะคะ มีงานด้วยเห็นไหม Enjoy our soul Go เกาดี นี่ทุกคน อาวุโสโก โก้เก๋า เอออาวุโสโก้เก๋า นะคะ ให้ดูบรรยากาศสวยๆ เขาบอกว่าแค่นะคะ กมลเนตรยังอยู่ใช่ไหม เขาบอกว่าแค่เราอ่ะมีความสุขจริงๆ แล้วตุ่นนะก็ อ่านพอรู้สัจธรรมนี้แล้วใช่ปะ <laughs> แล้วก็เลย แล้วก็เลยทำไมคะ แล้วก็เลยลองทำดูไงคะ ว่าเออนะ มีความสุขจะเป็นยังไง
โอ้ ลูกสบายดีไหม
สบายดีจ้ะ
เอ่อตอนนี้อยู่ทำงานเอ่อ product ใช่ไหม
ใช่
Product very good. I'm very happy. uh I I meet uh, เฮียวรกิจนะ So uh you come for walking ตอนนี้เนาะ เอ่อโอเคเจอกันนะ
ทุกคน มี Speak English ด้วยเห็นไหม <laughs> Speak English รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะคุณต้อมแสนสวยนะคะมีความสุขของเรานะคะสายฮาปาจิงโกะของเรานะคะทุกคนไปติดตามคุณอภิญญาต้อมโยธนาเลยนะคะนางน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเรารอนะคะลูกค้าครีมฝ้านะคะ นางมาดักปล้นเอาครีมฝ้าถึงที่บ้านเลยนะคะ นี่ <laughs> รอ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  ไปรอข้างหน้าถนนเลยดีกว่า เรามารอกันที่ถนน ค่ะ ทุกคน ลูกค้านะคะ ต้องการจะเอาครีมฝ้าด่วนนะคะ ทุกคนไปติดตามนะคะขอให้รวยๆนะคะขายสิ่งใดนะคะ ขอให้นะคะประสบความสำเร็จนะตุ่นจะบอกว่า คือวันนี้โคตรฮาเลยตอนแรกอะมันไม่มีลูกค้าเลยตอนแรกไม่มีใครสั่งของเลยจากที่แบบว่าเฮ้ย สั่งสินค้ารัวๆๆกันมาติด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 กันมาหลายวันมากเลยใช่ไหมคะ ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมได้ยินเสียงป่ะคะ ไอ้เนี้ยก็ไปดูคลิปคลิปหนึ่งไงเขาบอกว่าเฮ้ยแค่เราอะแบบว่ารู้สึกดีอะรู้สึกขอบคุณ ทุกคนเอาไปทำตามได้เลยนะขอบคุณสินค้า ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณที่เราได้เกิดมามีชีวิตดีๆ ขอบคุณที่เราได้อยู่สวัสดีจ้ากมลเอ้ยไม่ใช่พรกมล <laughs> สวัสดีนะคะลูกเอแสนสวยของเรานะคะ ตอนแรกแม่ก็จะว่าแม่จะนั่งไลฟ์สวยๆนะที่สวนธนเนี่ยเห็นปะ เออว่าจะมานั่งไลฟ์สวยๆที่สวนธนน่ะได้ยินนะคะ ปรากฏว่า คุณนายก้อยนะคะจะมาเอาครีมฝ้านะคะแบบว่าเร่งด่วนนะ ก็เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพรเพนสวัสดีทุกคนเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ที่สวนธนบุรีรมย์นะคะเขามีงานนะคะ อาวุโสโกเก๋เอออาวุโสโก้เก๋เออ ใครใครจะพานะคะสวมาได้นะคะอ่ะเดี๋ยวรอตอนนี้รอนะคะ รอทีมงานนะคะรอลูกค้านะคะมารับนะคะแล้วก็ไปเอาครีมฝ้านะคะตอนนี้ครีมฝ้านะคะหมดแล้วนะคะขายดีมากมายมหาศาลล้านแปดเลยนะคะทุกคน ครีมฝ้าขายดีมากเลยนะคะเมื่อเมื่อคุณพรกมลนะคะก็ได้นะคะคุณหนูดานะคะก็ได้นะคะสั่งไปนะคะห้าหลอดนะคะพร้อมกับกันแดดนะคะอย่างละห้าเลยนะคะขายดีขายปังมากเลยนะคะไม่รู้ใช้ยังไงคะใช้ทีละห้าหลอดเลยนะคะทุกคนไปติดตามคุณกมลเนตรนะคะขายยังไงไม่รู้นะขายดีขายปังมากๆเลยนะคะอ่ะนะคะมาอย่าลืมนะคะทุกคนนะคะสิ่งสำคัญนะคะจะต้องขอบคุณที่เราได้เกิดมาบนโลกนี้เกิดมามีชีวิตที่ดีดี กินยาแก้แพ้ตื่นมาตกใจออเดอร์โอ้จริงโอ้โหสุดยอดมากไอ้นี่ก็ตกใจตกใจมากเลยว่าเฮ้ย คือตั้งแบบว่าคือบอกว่าโอ้โหบอกเลยว่า ก่อนหน้านี้ออเดอร์มาหนักมากออเดอร์มารัวๆเลยส่งของแทบไม่ทันใช่ไหมแล้วมีวันนี้แหละที่แบบว่ามันแบบว่าหยุดอะออเดอร์ไม่มาเออแล้วมันก็รู้สึกแบบว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปศึกษาลองเรียนรู้ดูสวัสดีค่ะนะคะคุณนายดินทรายนะคะสวัสดีค่ะพี่นี่นะคะตุนอยู่สวนธนบุรีลมนะคะแต่ว่า <laughs> กะว่า กะว่าจะมาแบบว่าใช้ชีวิตชิลๆในสวนนะ ลูกค้าก็จะมาเอาครีมฝ้านะคะก็ต้องรีบนะคะบึ่งไปที่คอนโดนะคะไปเอาครีมฝ้า ก็คือว่านะคะอย่างที่บอกกันแหละว่านะคะพอเรารู้ว่าเฮ้ยเราแม่งโคตรแบบมีชีวิตที่มั่งคั่งเหลือเฟือเลยแล้วแม่งโคตรดีเลยอ่ะมือข้างหนึ่งของเราเนี่ยนะคะหรือนิ้วทุกนิ้วอ่ะถ้าใครมาขอซื้อเราอ่ะ ถ้าใครมาขอซื้อนิ้วเราสักนิ้วหนึ่งอ่ะเราจะขายไหมเราไม่ขายเห็นไหมเราโคตรมีคุณค่าเลยตาผมจมูกปากลิ้นทุกอย่างมันเป็นค่าหมดเลยนะคะทุกคนอย่าได้คิดว่าตัวเราแบบว่าโคตรแบบไม่ดีเลยอ่ะ ขายของก่อนขอให้รวยๆนะคะคุณต้อมขอให้รวยๆนะ ขอให้ขายดีนะคะรับเงินนะคะเงินหมื่นเงินแสนนะคะได้รับเงินนะคะทุกวันตลอดเวลาเลยนะ เออนะคะขายดิบขายดีนะคะทุกคนนะคะใครขายอะไรขอให้ขายดีอย่าลืมขอบคุณนะคะขอบคุณสินค้า ที่นะคะให้เราได้กินได้ใช้ได้มีชีวิตดีๆได้รู้จักเพื่อนได้กัลยาณมิตรได้นะคะรู้จักเทคนิคการพูดการขายทุกอย่างนะคะขอบคุณลูกค้าด้วย ขอบคุณชีวิตดีๆของเรา อย่าลืมนะขอบคุณชีวิตดีๆของเรานะ ไม่ว่าเราจะมีชีวิตยังไงนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะตลอดเลยนะ อันนี้คือเราบอกว่าจะให้ทุกคนนะคะรอเห็น ทีมงานจริงๆนะคะทีมงานสายฟาสนะคะทุกคน นางบอกว่าปังมากๆเลย นะคะ ขายง่ายขายดีขายจริงนะคะ ไม่ว่าจะขายอะไรนะ ตุ่นไม่ได้แบบว่าแบ่งแยกว่าอุ้ยต้องมาขายแบบเดียวกันนะ ต้องมาขายแบบเดียวกับฉันอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่านะคะที่ขายอยู่นะคะ เป็นสินค้ามันเป็นแบบว่าออร์แกนิกเออนะคะ เป็นสินค้าที่แบบว่าไม่ได้ใส่สารอันตราย ไม่มีสารประหลอด ไม่มีสารเขาเรียกอะไรสเตียรอยด์อืมเออนะคะ สนใจทักคุณอภิญญาต้อมก็ได้ จะทักคุณนะคะอ่ากมลเนตรก็ได้นะคะ จะจะทักใครก็ได้นะคะ พรกมลก็ได้นะคะ นะคะ ทุกคนนะคะ คุณวริศราก็ได้นะคะ คุณอ่าใครอีกอะ คุณนายดินทรายก็ได้นะคะ ทักใครได้หมดเลย ตอนนี้นะคะ เรารอ เขาบอกว่าเขาแว้นมาแล้วนะคะ เขาแว้นมาแล้วนะ เขาน่าจะแว้นมานะ เขาไม่น่าจะเอารถเก๋งมา ทุกคนเรามาลุ้นกันว่าเขาเอารถเก๋งหรือเอามอเตอร์ไซค์มา แต่ตอนนี้นะคะ แขนเราจะหักแล้วนะ แขนเราจะหลุดแล้วนะคะ นี่นะคะ แม่แบกอะไรมาด้วยก็ไม่รู้นะคะ หนักมากเลยนะคะ หนักอึ้งเลยนะคะ นี่ข้างหลังเป็นไอ้นี่ ข้างหลังเป็นห้องสมุด ทุกคนข้างหลังเป็นห้องสมุด โอเคนะคะ เดี๋ยวเผื่อเขาโทรมานะ โอเค bye bye ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวข้างหลังจะมาแบ่งปันอีกนะ bye bye ขอให้รวยๆนะหนูดา คนเก่งสุดสวย